สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับมาดามเปิ้ลอีกเช่นเคยนะคะสำหรับช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลนะคะซึ่งพวกเราก็จะพบกันเป็นประจำแบบนี้กันอยู่แล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะมาดามอยากจะชวนเพื่อนๆทำนะคะสำหรับเมนูปั่นๆบ้างนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้เนาะชวนกันทำเมนูปั่นๆเนาะกินแล้วมันสดชื่นเป็นที่สุดนะคะ เมนูนี้คือเมนูชาเย็นปั่นราดด้วยซอสโอวัลตินมอคค่าลาวานะคะ ตรงนี้ทำยังไงเดี๋ยวมาดามทำให้ดูเป็นแนวทางสำหรับแก้ว 22 ออนซ์นะคะ มาทำกันไปพร้อมๆกันเลยก็ได้นะคะเพื่อนๆ ก็มาดามเริ่มต้นที่จะใส่ตัวผงชาแดงนะคะ มาดามจะใส่ผงชาแดงลงไปที่ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ อันนี้มาดามใช้ผงชาแดงของมาดามเปิ้ลเองนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ มา 2 ช้อนโต๊ะนะจ๊ะพวกเธอ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆเอาน้ำร้อนมาที่ 100 ml ค่ะ น้ำร้อนนะคะ 100 ml จัดมาเลย แล้วเพื่อนๆก็เทสลับไปมาแบบนี้ 5 ครั้งนะคะ เพื่อความหอมกลุ่นเข้มข้นของชาของเรานะคะ5 ครั้งจ้า เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอากากชาออกนะคะ เอากากชาออกเลย เรียบร้อย คราวนี้นะคะ ก็จะถึงการชงนะคะ มาดามจะชงชาไว้นะคะ ก็ในส่วนของชาของเรานะคะ มาดามจะใส่น้ำตาลลงไปที่ 2 ช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆ สูตรปั่นนะคะ ใส่จัดเต็มนะคะ ใส่ลงมาเลยค่ะ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะนะ นี้นะคะ คนก่อนค่ะ เราก็คนให้น้ำตาลมันแตกก่อนนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆใส่ ตัวครีมเทียมนะคะ ใส่ครีมเทียมลงมาที่ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ครีมเทียม 1 ช้อนโต๊ะนะ คนเลยจ้า จากนั้นนะคะ ถึงคิวของนมข้นบ้าง นมข้นนะคะ มาดามใส่ลงมาที่ 40 ml ค่ะ นมข้น 40 นะจ๊ะ เรื่องความหวานเพื่อนๆลดได้เลยนะคะ ลดได้สบายมากเลย ไปลดที่ตัวน้ำตาลก็ได้นะคะ ใส่ลงมาเลย 40 ml อยู่ที่ลูกค้าเรานะ ลูกค้าเราชอบกินยังไงเนาะ แล้วก็ใส่นมข้นจืดลงไปอีก 40 ml คนให้เข้ากันเลยจ้า ทีนี้เราก็นำไปปั่นได้เลยนะคะเพื่อนๆ เอาแก้ว 22 ออนเรามาตักน้ำแข็งได้เลยค่ะ เตรียมปั่นนะจ๊ะ ก็จะเป็น1แก้วแบบนี้นะคะ ใส่ลงมาเลย1แก้วพอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีในส่วนของซอสลาวาลงมาด้วยนะคะ ซอสโอวัลตินมอคค่าลาวาที่เราจะต้องใส่อีกนะอ่ะปั่นเลยจ้า เสร็จแล้วนะคะอ่ะคราวนี้เราก็จะทำในส่วนของลาวานะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเอาน้ำมาใส่ก่อน เราก็เอาน้ำปั่นเรานะคะ เทใส่แก้วเลย เทใส่แก้วได้เลยจ้ะ คราวนี้นะคะ ในส่วนของชาเราเสร็จแล้วเราปั่นแล้วนะคะ คราวนี้เนี่ยมาดามจะทำในส่วนของตัว โอวัลตินมอคค่าลาวาเพื่อที่จะเป็นซอสราดนะคะเพื่อนๆแล้วทำตามได้เลยนะเดี๋ยวเพื่อนๆทำตามกันได้เลยนะคะ ก็มาดามก็จะเริ่มที่ตักตัวผงโอวัลตินของเรานะคะ ใส่ผงโอวัลตินลงไปที่3ช้อนชาค่ะเพื่อนๆ3ช้อนชาพูนๆเลยนะคะ เพื่อความเข้มข้นเนาะ3ช้อนชามาเลย จากนั้นนะคะ ใส่ ตัวผงกาแฟสำเร็จรูปนะคะ ใส่ผงกาแฟสำเร็จรูปลงไปที่2ช้อนชาค่ะเพื่อนๆ แล้วก็พวกเราก็จะใส่ตัวนมข้นนะคะ ใส่นมข้นลงไปอีก 30 ml ค่ะ เดี๋ยวนะ นมข้น 30 ml เนาะ ใส่มาเลย มันจะได้เป็นซอสลาวาไงเพื่อนๆ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ ใส่น้ำร้อนค่ะ น้ำร้อนไม่ต้องใส่เยอะนะคะ 10 ml ก็พอแล้วค่ะ อันนี้เราทำในส่วนของตัวซอสโอวัลตินมอคค่าลาวานะคะ เพื่อนๆก็ คนเลย มันจะมีความข้นหนืดเข้มข้นเลยล่ะเพื่อนๆ และที่สำคัญนะมอคค่าตัวนี้นะมาดามบอกได้เลยนะ เป็นมอคค่าที่ไม่เหมือนมอคค่าทั่วๆไปนะคะ จะมีความหอมกรุ่นกลมกล่อมมากๆเลยเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะ มันจะแตกต่างจริงๆนะคะ เนี่ยมันจะมีความข้นหนืดเนี่ย นี่ไงอ๋อคุณขาซอสลาวาของดิฉันเป็นไงล่ะคะเลิศค่ะ เห็นไหม สุดๆอ่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็จัดการเอามาราด ตรงตัวน้ำชาเราที่เราปั่นได้เลยนะคะ เนี่ยเราก็เอามาราดได้เลยเพื่อนๆราดเลยนะจ๊ะ โอ้โห มาดามบอกเลยว่าสุดๆอ่ะ เข้มข้นมาก น่ากินมาก อ๋อโหเพื่อนๆ เนี่ย จัดเต็มไหมล่ะ นี่ไงเราก็ได้แล้วนะคะสำหรับตัวชาเย็นปั่นราดด้วยซอสโอวัลตินมอคค่าลาวาแก้ว 22 ออนซ์จ้า เป็นยังไงล่ะ น่ากินที่สุดในเมื่อมันน่ากินอย่างนี้ดิฉันก็ต้องรีวิวดูซิชาเย็นปั่นราดซอสโอวัลตินมอคค่าลาวาของดิฉันเป็นยังไงชิมค่ะ โอ้เพื่อนๆ สุดยอดมากมันสุดยอดมากเหมือนที่มาดามบอกนั่นแหละนะคะมันจะมีความกลมกล่อมมากๆเลยสำหรับ ซอสโอวัลตินมอคค่าลาวาตัวนี้นะคะเพื่อนๆลองเอาไปทำได้เลยนะคะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยทางโอวัลตินเนี่ยเขามีทั้งแลกมีทั้งลุ้น2ต่อนะจ๊ะต่อที่1คือลุ้นทองทุกเดือนเลยนะเพื่อนๆต่อที่2ก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยได้สะสมของรางวัลนะคะเพียงแค่เพื่อนๆกดลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะเพื่อนๆได้ลุ้นแน่นอนทุกๆเดือนเลยลองดูนะคะลองกดเข้าไปดูใต้ลิงก์นี้นะคะมีรางวัลมากมายรอเพื่อนๆอยู่นะคะอ่ะเรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูนะปรับใช้ได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลด้วยนะคะเดี๋ยวมาดามจะทำคลิปดีๆแบบนี้ส่งต่อเพื่อนๆทุกคนอย่างแน่นอนเลยค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ